สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการลงคลิปนะสำหรับมือใหม่ในการสร้างรายได้บน Facebook นะครับสาเหตุที่มาทำคลิปนี้เนี่ยก็เพราะว่ายังมีสมาชิกอีกหลายคนเลยนะที่ยังแยกไม่ได้นะครับว่าเราจะลงคลิปสั้นคลิป Reels เนี่ยลงตรงไหน แล้วก็คลิปปกติเนี่ยลงตรงไหนนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าคลิปสั้นคลิป Reels เนี่ยคุณจะต้องลงให้ถูกที่ด้วย ไม่งั้นมันจะไม่นับเป็นคลิป Reels นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะ ในส่วนของการลงเนี่ยเมื่อเราเข้ามาที่Facebook ส่วนตัวของเราแล้วนะครับ การลงคลิปสั้นก่อนเนาะนะก็ให้เราทำการเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมานิดนึงนะ เราจะเจอคำว่าคลิป Reels เห็นไหม ที่มันจะอยู่ข้างๆคำว่าถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับ ซึ่งการถ่ายทอดสดเนี่ยก็สามารถเก็บเวลาในการรับชมเพื่อสร้างรายได้จากคลิปยาวได้ด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ค่อยมาทำคลิปแยกต่างหากแล้วกันนะครับ เรามาดูที่วิธีการลงคลิปปกติก่อนกับคลิป Reels นะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ โอเค พอเราเจอแล้วเนี่ย เราจะลงคลิป Reels ใช่ไหม แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ตรงนี้นะ ทีนี้ก็คือทำการเลือกได้เลยครับว่าเราจะลงคลิปอันไหนนะครับ แนะนำว่าการลงคลิปสั้นเนี่ยให้ทำการถ่ายมาแค่ไม่เกิน 60 วิเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดคุณถ่ายมาแค่ 60 วิเนี่ย คุณจะสามารถเอาคลิปที่คุณเอามาลงใน Facebook แล้ว เอาไปลงใน YouTube ต่อได้ หรือว่าลงใน TikTok ต่อได้นะครับ อย่างเช่น YouTube เนี่ย ถ้าเกิดเราจะทำให้มันเป็นคลิป short หรือว่าคลิปสั้น คลิปคุณจะต้องมีความยาวไม่เกิน 60 วิเท่านั้นเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้สมมุติว่าผมจะลงคลิปแล้วนะครับ ก็กดไปเลยนี่ครับ พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ ให้เราดูนะว่าเราจะใส่เสียงเพลงไหมนะครับ แต่อันนี้แนะนำว่าอย่าใส่นะครับ เพราะมันอาจจะติดลิขสิทธิ์เนาะ จะใส่ในส่วนของข้อความหรือเปล่านะครับ ก็ใส่ได้เลยแล้วแต่คุณนะครับ หรือว่าจะใส่เอฟเฟกต์ใส่ไหมนะครับ ก็เลือกเอาว่าคุณจะใส่แบบไหนแค่นั้นนะครับ มันจะคล้ายๆกับเป็นโปรแกรมตัดต่อคร่าวๆนะครับของทางFacebook ที่เขาทำมาให้ แต่มันก็ยังไม่ได้ดีเลิศเลออะไรมากมายนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย แนะนำลงในตัดต่อใน CapCut ดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปแยกสอนต่างหากแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็จะมีให้เรามาทำการกดแก้ไขด้วยนะ จะเป็นแก้ไขการตัดต่อนั่นแหละนะครับ ก็มาลองดูเอาในส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะยังไม่ขอสอนละกัน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ นี่การลงคลิปสั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นก็กดถัดไปนะพอเรากดถัดไปมาแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถใส่คำอธิบายต่างๆได้นะครับ รวมถึงแฮชแท็กด้วยนะ การใส่แฮชแท็กมันใส่ยังไงนะครับ ก็คือให้คุณใส่สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เนี่ยใส่เข้ามา เสร็จปุ๊บเนี่ยใส่แฮชแท็กเข้าไปเลย ไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็ก Reel แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นแฮชแท็กอื่นๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับวิดีโอของคุณ อย่างเช่น ผมถ่ายในส่วนของเนี่ยภูเขามา ก็จะใส่แฮชแท็กเป็นภูเขาใส่แฮชแท็กอะไรก็ได้ครับที่มันเกี่ยวข้องกับวิดีโอของเราอย่าใส่แฮชแท็กที่มันไม่เกี่ยวข้องเนาะอย่างเช่นคุณถ่ายคลิปวิวแบบนี้มาแล้วไปใส่แฮชแท็กว่าแมวที่ในวิดีโอไม่มีแมวอันนี้ก็ไม่เอานะครับเพราะว่าคนที่เขาเข้ามาดูเขาเห็นเนี่ยเขาจะไม่ดูคลิปเราเพราะเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับคลิปภูเขาแต่คุณใส่แมวไปอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเห็นคำว่า Instagram ด้วยเห็นไหมถ้าเกิดว่าใครมี Instagram นะครับมันจะลิงก์ Instagram ให้กับเราต้องบอกว่าตัว Instagram เนี่ยอนาคตอีกไม่นานนี้มันจะสามารถเปิดสร้างรายได้จากคลิปสั้นได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า IG กับ Facebook เนี่ยเป็นเจ้าของคนเดียวกันนะครับอันนี้ผมมี Instagram แล้ว ผมก็สามารถกดลิงก์นะครับคลิปวิดีโอที่ผมจะลงใน Facebook แล้วมันจะไปลงให้ใน Instagram แบบทันทีทันใดเลยนะครับอันนี้ค่อนข้างง่ายนะครับผมโอเคหลังจากนั้นนะครับก็มาเปิดรีมิกได้นะครับหรือว่าจะใส่หัวข้ออื่นๆอันนี้ก็แล้วแต่คุณอยากจะใส่แบบไหนนะครับขึ้นอยู่กับว่าวิดีโอของคุณเนี่ยถ่ายมาเกี่ยวกับอะไรนะครับผมส่วนต่อมาด้านล่างตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครเปิดสร้างรายได้ได้แล้วมันก็จะมีการแจ้งนะครับว่าคุณเปิดสร้างรายได้จากอะไรได้บ้างอย่างเช่นจากดาวแล้วก็จาก Reels ที่ผมเปิดได้แล้วนะครับถ้าเกิดใครยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้อันนี้ก็จะยังไม่มีนะครับก็ไม่ต้องไปสนใจให้คุณลงคลิปอย่างสม่ำเสมอก็พอแล้วนะครับอันนี้จะเป็นขั้นตอนการลงคลิป Reels หรือว่าคลิปสั้นนั่นเองนะ ส่วนต่อมาครับคลิปปกตินะเราจะลงยังไงนะครับบางคนอาจจะยังงงๆอยู่ใช่ไหม คลิปปกติก็ให้เราเข้ามาที่ Facebook ส่วนตัวของเราหรือว่าเพจของเราเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเลื่อนมานิดนึงนะครับเราก็จะเจอคำว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ซึ่งมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับคลิป Reels หรือว่าถ่ายทอดสดนั่นแหละนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการแบบว่าโพสต์ข้อความปกติก็โพสต์จากตรงนี้ใช่ไหม ทุกคนน่าจะทำเป็นนะเพียงแต่ว่า หลายๆคนอาจจะแยกไม่ได้ระหว่างการลงคลิป Reels แค่นั้นเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดคุณจะลงคลิปปกติใช่ไหมผมเลือกมาที่รูปภาพกับวิดีโอเหมือนเดิมนะครับคลิปเดียวกันนะผมกดเลือกมานะครับตัวเป็นคลิปเดียวกันความยาวก็ไม่ได้แตกต่างกันแต่ถ้าเกิดว่าผมลงในตรงลงคลิปปกติตรงนี้ ตัว Facebook เนี่ยเขาจะไม่แยกให้เราว่าเป็นคลิป Reels นะครับการลงคลิป Reels เราจะต้องลงในช่องคลิป Reels ที่ผมพาไปดูเมื่อกี้เท่านั้นเนาะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ลงคลิปปกติได้เลยตัวคลิปปกติเนี่ยลงได้แบบยาวๆโอ้โหเป็น 20-30 นาทีก็ลงได้นะครับตรงนี้นะแต่คลิป Reels เนี่ยลงได้ไม่เกิน60วิหรือว่า90วิเท่านั้นนะครับบางคนอาจจะลงได้90วิแล้วแต่บางคนอาจจะลงได้แค่60วินะประมาณนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่าเท่านี้เลยแล้วกันนะมาแนะนำคร่าวๆนะครับส่วนข้อมูลอื่นๆเนี่ยค่อยมาแนะนำเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมโอเคคลิปนี้เอาไว้เท่านี้มันยาวเกินแล้วเนี่ยนะครับไว้เจอกันใหม่นะไปละบ๊ายบายครับ